ชู เฮ้ย เก๋ เออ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  เออเอ้ย รู้จักนี่รู้จักกรรมนะพอมือออกเลยรู้จักกรรมเอง เออ เฮ้ยเสียงอะไรอะ เสียงอะไรอะ ฟิว ฟิว ฟิวไอ้นี่ไว้ทำอะไร โอ้โหรู้สึกหวง อันนี้ ฟิว ฟิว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  ฟิว โอ้โห เออเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยเฮ้ย เออ ฟิวฟิวฟิว ฟิวอ่ะจับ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  จับฟิวฟิวฟิว ฟิวฟิวเห็นไหมโลกสอนเรื่องกล้ามมือกล้ามเนื้อ มาเนี่ยเอาอีกเอาอีกฟิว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  เออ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 เฮ้ย โอ้โหชอบสุดสนใจนะ อี นี่นี่ลุกขึ้นด้วย ชูปึ้ง ชูปึ้ง โอ้โหดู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 ขา เออ ทำไมต้องเอาให้ลูกด้วย เออ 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 ว่าเหงื่อท่วมเลยน้ำไม่รู้ไปตั้งไหนแล้ว มีแบบนี้หรอ